ทุกคนเรามีอะไรจะบอก
น้องเดี๋ยวแม่ไปทำยาแป๊บนึงนะเพราะว่า
คือตอนนี้เหมือนเราอะไล่เพื่อนเราออกจาก เพื่อนของเราแล้วเนาะอืม
แม่ เดี๋ยว
ซึ่งก็
แม่แม่แม่
พวกเราคงไม่น่าจะเห็นหน้ากันแล้วอะเพราะว่าตอนนี้เราเหมือนจะไล่มันออกอะเพราะว่า
นี่
ทุกคนดูจากตรงนี้เลย ทีแรกมันเหลือสองร้อยใช่ไหมแต่ตอนนี้มันเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอะ
นี่ เด็กๆเดี๋ยวแม่ไปทำยาแป๊บนึงเดี๋ยวพอแม่ทำยาเสร็จตอนเที่ยงวันนี้แม่จะพาไปเล่นสนามเด็กเล่น
พวกเราคงไม่น่าจะได้เจอหน้ากันก็เพราะฉันเนี่ยแหละ <laughs> คือเราทนไม่ไหวแล้ว
โอเคนะ
ก็เลยต้องไล่มันออกไปจากเพื่อนก็ต้องขอโทษด้วยนะ
เฝ้าลูกดีๆรู้นะถ้าไม่เฝ้าลูกดีๆอ่ะเดี๋ยวแม่จะตีเลยแม่ไม่พาไปด้วย
ก็อย่าอย่าถามเลย
ถ้าเฝ้าลูกดีอ่ะเดี๋ยวแม่พาไป
ว่าทำไมเราถึงไล่มันออก คือเราเครียดไงอืม
โอเคนะเด็กๆ
เราเครียดแล้วก็คือเราก็เนี่ยก็คงไม่ได้เจอหน้ากันไหนนะ เราคงมีเพื่อนคนอื่นบ้างแหละเพราะว่า
เดี๋ยวแม่พาไปเล่นสนามเด็กเล่นต้อง
เราอาจจะเจอกัน นะ
ต้องขยันนะลูก
แล้วตอนนี้เราก็เข้าสู่
ลูกต้องทำการบ้านก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่พาไปเล่นสนามเด็กเล่นโอ๊ย
ตอนนี้เราก็เข้าสู่ตัวละครตัวเดิมแล้วนะทุกคน มันคงจำเราไม่ได้อะแต่จำชื่อได้
โอ๊ยโอ๊ยอย่าตีแม่
เออ ก็น่าสงสารนะมันอะ คือเกือบพวกเราเกือบเจอ
เดี๋ยวแม่พาไม่พาไปแล้ว
พวกเราเจอกันมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยอะ
อูทักกี
เราคงไล่มันออกไปจากเพื่อนแล้วอะเพราะว่าตอนนี้มัน
อู ทักกี อูทักกีอูทักกี
เหมือนยังเลยอะแป๊บนึงนะ มันเหลือสิบเอ็ดข้อความ ปกติคือมันอาจจะส่งข้อความมาให้เรานะ ตอนนี้ก็คือไลน์มันหายไง เราคงไล่มันออกไปนานแล้วอะ ตอนที่เราเจอกันก็คือน่าจะตอน ตอนที่พวกเราเห็นกันเนี่ยนะ เราก็เข้าสู่ตัว ตัวเก่าเนาะ แล้วก็
เราต้อง
ก็ต้องเสียใจด้วยเพราะว่าเราน่าจะ เอาเพื่อนเราออกไปแล้วอะเพราะว่าเราไม่รู้ไง ว่ามันให้กดทำไมเนาะ
ไม่น่า
เราคงจะหาเพื่อนคนไหนมาแทนอะตอมนะทุกคน คืออะตอมเนี่ยเป็นเพื่อนรัก คือแบบ เป็นเพื่อนรักเรามากอะ
แต่แต่แต่
และตอนนี้น่าจะ ตอนนี้เราน่าจะไล่มันออกก็เพราะ เหมือนเรามีความเครียดอะ ไม่รู้เครียดเรื่องอะไรนะ ก็คือเราดีใจมาตลอดไง ก็คือถ้าเราตายหลายครั้งเนี่ย ก็คือเราจะงอนไงเออ แล้วก็ต้องต้องเสียใจคิดต่างหากแต่ถ้ามันไม่โดนไล่ออกแล้วนะ มันคงเป็นเพื่อนไปอีกหลายวันเลยอะ และปัจจุบันนี้ มันก็เนาะ เราคงไม่น่าจะได้เจอหน้ากันอะเพราะว่า รู้สึกเราหาไลน์มันไม่เจอเนี่ย เราเราจะหาข้อความมันไม่เจอเลยอะ
เล่น
ถ้าเราต้องหาเพื่อนคนไหนมาแทนอะตอมนะทุกคน เสียใจมากเลย คือเราก็งงแต่ว่าอันนั้นน่ะเอามาทำอะไรเนาะ
อ้าวเริ่มไปก่อนเลย
เราก็เลยต้อง
แค่พอย
มันก็มีสาเหตุแหละนะว่าทำไมเราก็ไม่ค่อย มันก็มีสาเหตุแหละ นั่นก็คือความเครียด ความที่เราโกรธ เราอะไรพวกเนี้ย ก็คือเราเครียดไง เป็นคนเครียดประจำไงเออ ก็เลย ก็เลย เราต้องลองเอาอะตอมออกไปจากเพื่อนไง เราก็เลยเอาอะตอมออกไปจากเพื่อนเราเนาะ อืม แล้วก็หาแทนเนาะ หาคนใหม่มาแทน เพราะว่าตอนนี้เรายังมีเพื่อนคนไทยอยู่หนึ่งคนนะ
สักครั้งนะคะ
ชัดเจนมาก
ก็สักน้อย
สักวันพวกเราก็น่าจะได้เจอหน้ากันนะอะตอมอะ
กดนะคะ
อะตอมอะน่าจะได้เจอหน้ากับเราแล้วเพราะอะตอมอะคงจะได้เจอกันอีกนะ แล้วก็มาเป็นเพื่อนกันอีก
เก้า
และตอนนี้มันก็เป็นปัจจุบันที่เราต้องเหมือนเอาอะตอมออกไปอะ
ชุดชุดแจ็คพอ
ก็คือก็เสียใจอยู่นะ เพราะว่าเนี่ยตอมเป็นเพื่อนรักเราไง อืม ก็เลย เหมือนเราเครียดแต่ก็คือเราต้องการหา ก็คือเราไม่รู้ไงว่ากดได้ยังไงไอ้ตรงกากบะการหยุดเป็นเพื่อนหรือเปล่าอันนั้นก็ไม่แน่ใจนะทุกคน แล้วก็ไอ้ที่เรามาเล่าเพราะว่า
กดแล้วก็สะท้อน
เราก็หา เออ หน้าตาของอะตอมไม่เจอนะทุกคน แล้วก็ลายอะตอมเหมือนกัน
ฮะ
น่าจะเป็นเพราะเราเนี่ยแหละ
สะท้อนแล้วก็กด
แต่เราน่าจะคงได้เจอหน้ากับคนนี้นะ เพราะว่าคือแบบพวกเราไปเจอกันด่านนี้บ่อยมาก แต่ด่านนี้บ่อยมากเลย แล้วก็คือพวกเราน่าคงน่าจะ เราก็ จริงๆแล้วเราก็ไม่อยากไล่อะตอมออกจาก
กดแชร์
ของเรานะ เพราะเป็นเพื่อนของเราเนี่ย แล้วก็คนนี้เขาก็ไม่ได้คุยกับเรานะ เพราะว่าไม่รู้แล้วมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขานี้เนาะ
สะท้อนแล้วก็กด
และก็คือ
ได้เยอะนะ
ที่เรามาเล่าก็
สะท้อนแล้วก็กด
อะตอมคงจำเราได้ในแมปอะไรก็ตามเนาะ
แล้วก็ เขากด
เออ แล้วก็จะ คือตอนนี้ไม่อัปเดตใหม่แล้วนะ
ใช่
แล้วก็คือเราไม่ได้ชวนอะตอมมาไง เพราะว่าเหมือนเราไล่อะตอมออกเป็นเพื่อนเราแล้วอะ เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ว่า
ฉันจะตาย
มันเราหาของอะตอมไม่เจอนะ แล้วก็คือแบบ คือเรามีความเครียดไง ความเครียดสูง
อย่าตาย
แล้วก็โกรธ โกรธ เรื่องโกรธอะก็คือไม่ต้องไปสนใจมันนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเราอะ
คอยแล้วก็
คือเราอะเล่นกับอะตอมมาเป็นหลายวันหลายเดือนแล้วอะ เพราะว่า
สะท้อน
เพิ่งมาเจอกันในแมป เอ่อ แมปเนี้ย เดี๋ยวขอพิมพ์แบบ
ถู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 จะก็กด
แมป อันเนี้ย พวกเราเคยเจอกันในแมปนี้นะทุกคน
ก็จะจะจะ
เนี่ยพวกเราเคยเจอกันในแมปนี้ มันก็คือคนบ้านั่นเอง
เธอ
และพวกตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยก็เพราะว่ามันนี้เหมือนเราเครียดอะ
ไม่เคย อ๋อสู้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 
คือเครียดเป็นประจำอะ
สู้
คือเราเครียดแล้วเราก็เลยต้องหาคนใหม่มาแทนเนาะ ก็เสียใจด้วยอะ เพราะว่า เพราะว่าเราไม่น่าไปกดเลยไง เออ มันก็เลยทำให้เรานั้นเนี่ย ไม่นึกถึงอะตอมอีกเลย เอาละก็จบเท่านี้เนาะ ไอ้เรื่องที่เรามาเล่าเนี่ยว่าอะตอมหายไปไหน ว่าทำไมอะตอมถึงหายไปอย่างนี้เนาะ ไปแล้วนะ ไป